อ๋อเบรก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 ครับเบรกครับ
เสียวานถึงหรือเปล่าเอา
โอ้โห นะฮะโอ้โหโอ้โหโดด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 
เรียบร้อยไปปลดแหก่อน
โดด โดดโดดโดดโอ้โหบาทนี้นะไม่น้อยนะครับ ไม่น้อยนะครับบาทนี้นะครับ
ปล่อยสายกระไดแหก่อนปลดไม้ก่อน
นับ โอ้โหไม่รู้กี่ตัวนะครับ โอ้ โหเนี่ยกำนันชี้เป้านะครับมึงไปไหนนี่ปลาอยู่ตรงนี้ทำไมมึงไม่ทอดเอา นะฮะโอ้โห โอ้โหนะฮะ
เอา ไม้
ไม่ได้อยากดูปลานิลนะครับอยากเห็นปลาใหญ่นะฮะแต่กำนันบอกว่ามีเนี่ยปลานิลอยู่เนี่ยทอดให้พ่อดูหน่อย นะฮะ ทอดให้
ติดเยอะไหมเสีย
เอาเรื่อง
เอาเรื่องนะครับนะฮะ
เอาเรื่องเร็วลง
นี่แบบปะเตรท้องนี่
เมืองเลยเนาะ กำนันบอกถ้าโดนตรงนี้นี่เมืองปลาเลยครับว่านะฮะ
พ่อเตร นี่บ้องนี่จิชื่อนี่ นี่นะ
จะได้เห็นคนลงน้ำแล้วครับทอดแหไม่เปียกน้ำเลยก็ไม่รู้จะยังไงนะครับ
หวานแหทั้งวันไม่ได้อาบน้ำอีก
นะหว่านแหทั้งวันไม่ได้อาบน้ำนะครับอันนี้พี่โชคพาลุยนะครับลุยน้ำลุย
ไม้เยอะอยู่บ่
ไม่เยอะหรอกครับ
มีแต่กิ่งพวกนี้แหละ
กิ่งเล็กกิ่งน้อยนะครับ นะฮะ โอ้ยปลาบึกขึ้นใหญ่นะฮะไม่เจอนะฮะ ขึ้นยั่วหน้าดูเลยนะครับ
ยั่วสวัสดชิบหาย
อ่ะมาลุ้นกันดูนะเดี๋ยวแมตช์นี้นะคือน่าจะมีไม้มีอะไรเดี๋ยวให้พี่โชคไปรวบหางนะครับเอ้ยอะไรนะรวบตีนบ่ รวบตีนนะครับนะฮะ
เดี๋ยวปลดไม้ก่อน
เอาใครไม่เคยเห็นนะครับพี่โชคแก้ผ้าก็ดูเอาเด้อครับ นะฮะ
ไม่ใช่โยะนะครับอะญะเลยครับพี่น้อง
อะเนาะบ่
อะญะเลยทีนี้
ฮะ มาเช็คกันดูนะครับเหนี้นะครับผู้ใหญ่บอกว่า ลุงกำนันบอกว่าเอามุม เอามาดูหน่อยสิ ตรงนี้ไม้เยอะนะครับ ไม้เยอะปลาอยู่นะครับ
พอถึงวันทำการก็จะได้เคลียร์พื้นที่นะครับ ทางนู้นด้วย
มาลุ้นดู ตึกตักไหม
ถ้า ตามที่โยกนะครับ ถ้าช่างกิโลครับไม่ต่ำกว่า20 โลนะครับ
แหหรือปลาครับ
ทั้งแหนะ <laughs> อุ้ยลุมปลานิลเต็มเลยครับข้างบ่อนี่ อู้ลุมปลานิลเยอะมากเลยครับ
ปลานิลอยู่ริมนะครับ
เมื่ออากาศมันร้อน
ปลานิลเป็นปลานิลรับแขกนะครับ เยอะนะครับปลานิลนะครับใครที่ชอบปลานิลนะครับปลานิลซื้อง่ายขายง่ายนะครับ
เกล็ดเลย
เสียงดังแก๊กแก๊กแก๊ก
วิ่ง
แหขาดหรือว่ายังไงครับไอ้แก๊สแก๊สแก๊สเนี่ย
ไม้หลุด เกาะไม้หลุดจากไม้ ขึ้นมาเลยหายหมด
มาลุ้นกันดูนะครับ พี่
เผาลูกเผา สูนแหจนตุกตักตุกตัก
มาดูพี่โชคเขาทำนะครับเอาไม้พายไปไว้ข้างในแล้วก็ทิ้งเรือลอยลงมานะครับ
ไอ้หวานก็เห็นกันอยู่แหละ
เอา เต็มแหนะครับ
เต็มแห
เอาขึ้นแหไป
เอาขึ้นแหไป
หาช็อตเด็ดไป
นะฮะ
เต็มเผานะครับ ใส่โบ้นะครับ เอ้ยก็
โอ้ย
เข้ายังไง
ฉีกเรือเลย
ฉีกเรือเลย
โอ้โห
ใส่โบก็ไปนะครับ
ปลานิลไซส์ใหญ่นะฮะปลานิลไซส์ใหญ่นะครับเต็มเลยนะฮะไม้ก็เยอะนะครับปลาก็เยอะพอๆกันนะครับเอาไปปลดเลยนะครับข้างบนเลยนะครับเดี๋ยวจะเอาเรือขึ้นแล้วนะครับนะฮะเราขอจบการ test เพียงเท่านี้นะครับก็คาดว่าตัวนี้ก็น่าจะเกิน 15-16 ตัวนะฮะ
ไอโบเลย
ปลานิลไซโบนะครับปลาทุกตัวที่ test ขึ้นมาแล้วนะครับเราปล่อยทั้งหมดนะครับเราไม่มีการเอาขึ้นไปกินนะฮะ เราปล่อยทั้งหมดนะครับ เพื่อ ไม่เป็นการเอาเปรียบ ท่านผู้ชมนะฮะ พี่เอปลดแล้วปล่อยทุกตัวนะครับนะฮะ เราก็ ให้พี่เอปล่อยปลาทั้งหมดก่อนนะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดเราปิดการถ่ายทอดตรงนี้นะเดี๋ยวจะหาว่าเราหมกเม็ดนะครับเอาปลาไปกินนะครับหรือเอาปลาไปขายนะครับไม่ใช่นิสัยของเรานะครับเรามาขโมยตอนกลางคืนดีกว่านะครับ นะฮะเรามาขโมยกลางคืนดีกว่านะครับนะฮะปลาเยอะแยะนะครับนะฮะ เป็นปลาวัดนะครับมันเป็นป่าช้าเก่านะครับไม่ค่อยมีใครกล้ามานะครับเพราะว่า ตรงนี้เป็นที่เผาศพนับร้อยร้อยศพแล้วนะครับนะฮะ ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้วนะครับลุงกำนันแกบอกว่าตรงนี้เป็นป่าช้าเก่านะครับเป็นพื้นที่ของวัดนะครับ ก็บัตรนะฮะที่เราขายไปก็เอามาบำรุงรักษาวัดนะครับเพื่อนๆที่จะมาร่วมทอดแหโดยกันก็ถือว่าเป็นการร่วมอนุโมทนาบุญนะครับร่วมทำบุญด้วยกันนะครับนะฮะเดี๋ยวให้พี่แกปลดปลาให้เสร็จก่อนครับปลดปลาก่อนนะครับพี่ไม้ทีหลังนะครับเดี๋ยวไฟจุดทีเดียวเลยนะครับ นะฮะ แหถือว่าแหหมานมากนะครับ นี่จริงๆแล้วถ้าเราอยากจะทอดเอาปลานิลนะครับเยอะแยะนะครับริมฝั่งนะครับแต่เราจะเน้นเอาปลาบึกไซส์ใหญ่นะครับให้พี่น้องให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่าตัวใหญ่ๆไซส์โตๆนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับจริงๆแล้วก็ถือว่า ปลาเยอะพอสมควรนะครับปลาแน่นนะฮะ นี่ฮะ พี่โชคพาลุยนะครับ แกก็ฉลาดด้วยนะครับ ปล่อยให้พี่เอ๋นำมาทอดริมฝั่งแล้วก็ปลดปลาแล้วปล่อยนะครับนะฮะก็ปลานิลก็ไซส์สวยๆนะครับมีทุกไซส์นะครับตั้งแต่3ขีด4ขีด5ขีดยันดันโลนะฮะ ก็จริงๆแล้วผู้นำชุมชนบอกว่ามีถึง7 3-4 โลนะครับ2 โลนะฮะมีนะฮะปลานิลนะครับเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ก็เท่าไม้กระดานหน้า8นะครับ พี่โชคบอกว่าอย่างนั้นนะฮะ
ปลาก่อนนะเสีย ปลาเอาก่อน
เกาะอันนี้เลยนี่ นี่แล้ว
นี่ขนาดโดนไม้นะครับถ้าไม่โดนไม้นะก็ไม่รู้จะขนาดไหนนะครับนะฮะ เสียนแหนะครับพลาดไม่ได้โดยประการทั้งปวงนะครับเรื่องวันและเวลานะครับเดี๋ยวจะชี้แจงให้ท่านทราบอีกหนึ่งครั้งนะครับ นะฮะเดี๋ยวจะกำหนดวันกำหนดเวลาให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวยังไงจะแจ้งไปทางเพจของพี่โชคพาลุยนะครับ นะฮะเรื่องวันเวลานะครับเรื่องจำนวนคนนะครับ เดี๋ยวจะ ให้
อ้วนนะเสียนะ
พี่ โชคเป็นคนแจ้งนะครับ